คุณตำรวจทานกาแฟไมโลก่อนไหมคะ
ได้ได้ก็ดีครับครูได้ก็ดีครับ
ชงเสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับโอเค ใจเย็นก็ได้หมดเดี๋ยวรอนักเรียนมาช่วย เออ อ่ะ กำลัง กำลังหลักเรามาแล้ว <laughs> กำลังหลัก ได้รับการสนับสนุนจากพี่ต้น นึกว่าจะมาไม่ถูก
ปรบมือไหมครับ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย <laughs> ออกมาสี่คนทำไมมีสาม เอ้ยใครขาดไม่มาเดี๋ยวตัดแต้มเลย อ่า ครูมีแต่สุภาพสตรี โอ้ยกไม่ไหว เราต้องช่วยเออ อ่า
ปรบมือไหมครับสารวัตร
ไหนฮะ
ปรบมือไหมครับ
ตบมืออีกหน่อยอ้าว
ถอดถอดเครื่องแบบที่ใส่มา
เหงื่อท่วมแหละ นี่ครับ ภารกิจครับภารกิจ โอ้โห มาถึงใหม่ๆก็โชว์เต็มที่หน่อยอ่า
อ๋อตรงไหนไหมเฮ้ยไม่ใช่
ต้น เดี๋ยว เดี๋ยวนักเรียนมางงนะนักเรียน
อันนี้เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวขึ้นข้างบนเนาะ
แล้วก็เอาลงลงให้ให้พี่แค่นั้น
เนาะต่อไปเราเอาโต๊ะเนี่ยขึ้นข้างบนกัน ที่ห้องไหนตามเดินไป
เบอร์ตำรวจทางหลวงอยู่ใน
ก็เหรอ
ประสานผู้นำ
อ๋อครับ ครูเหนื่อยแทนตำรวจผมไหม ปอนไหวไหมนะ เออหัวดน หนักไหมต้น <laughs>